ยินดีด้วยจ้า นางเอกช่องสามโดนแฟนเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงานไม่ทันตั้งตัว ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวจากวิกสามพระรามสี่ อายกมลเนตร หลังถูกแฟนหนุ่มว่านฉาย หรือว่านฉาย เอ เอฟ ห้า ทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงาน ขนาดบุกป่าฝ่าดง ทำคอนเทนต์ช่อง ยูทูบ รายการว่านฉายพาไปหลง งานนี้สาวอายโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมแคปชั่นว่า ตื่นเต้น พิมพ์อะไรไม่ถูกเลยแงะ แฮชแท็กตั้งสติก่อน แฮชแท็กโอเค แฮชแท็กแต่งครับ แฮชแท็กแต่งรูปด้วย แฮชแท็กแต่งงานด้วย แฮชแท็กแต่ไม่ให้โอกาสฉันแต่งตัวแต่งหน้าเลยจ้า แอดว่านฉาย ตะโกนบอกป่า ว่าผู้ชายคนนี้คือว่านฉาย อาสาพาไปหลงที่เขาจะเป็นอากงในวันที่หนูเป็นอาม่าค่ะ แอดว่านฉาย ด้านว่าที่เจ้าบ่าวโพสต์แคปชั่นซึ้งๆว่า อายคือคนที่ทำให้รู้สึกอยากตื่นมาเห็นความสดใสนั้นทุกเช้า ทำให้รู้สึกอยากดูแลใครสักคนให้ดีที่สุด ทำให้รู้สึกชีวิตมีความหมายมากกว่าที่ผ่านมา และทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินทางคนเดียวอีกแล้ว แต่อยากให้อายเป็นคนข้างๆ ที่อยู่เดินทางด้วยกันไปตลอดไป แต่งงานกันนะ กมลเนตร แฮชแท็กเส้นทางต้องการความหวาน แต่งงานดีกว่า งานนี้มีแฟนๆ และเพื่อนๆ ในวงการบันเทิง มาร่วมแสดงความยินดีกับสาวอายกันเพียบ อาทิเช่น เบลล่ารานี เตยจรินพร อเล็กธีรเดช ท็อปจรุน และใบเฟิร์น